เห็นรีวิวเยอะก็เลยตามรีวิวมาไม่คิดว่าของจริงจะถาดใหญ่ขนาดนี้ ตอนนี้แพนอยู่ที่ร้านส้มตำแซ่บทีมชาติทุกคนอยู่ที่สนามกีฬากกทบอกเลยว่าวันนี้ตั้งใจมากินส้มตำแซ่บๆนัวๆอันนี้คือตามรีวิวมาเลยนะทุกคนร้านนี้คนมาเยอะมากแพนก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าข้างในสนามกีฬากกทจะมีร้านส้มตำอร่อยๆแบบนี้ใครที่อยู่โซนนี้ละแวกนี้ก็แวะมาชิมนะทุกคนตัวร้านเนี่ยเขาจะติดๆกับโซนสระว่ายน้ำบรรยากาศร้านก็อย่างที่เห็นเลยทุกคนอยู่ใต้ต้นไม้คือเย็นนะบอกเลยว่านี่เป็นร้านลับจริงๆเพราะเขาไม่ได้อยู่ติดถนนนะทุกคนต้องขับเข้ามาในสนามกีฬานะเมนูที่สั่งวันนี้ก็จะเป็นตำปลาหมึกกุ้งสุกตำเส้นเล็กตำแซ่บทีมชาติ มีให้เลือกระดับความเผ็ดได้ด้วยนะ ที่แพนเลือกจะเป็นระดับเผ็ดกลาง ระดับเผ็ดกลางเนี่ยก็จะใส่พริกมาอยู่ที่ประมาณ 15-20 เม็ดอันเนี้ยบอกเลยว่าเผ็ดแซ่บนัวมากๆเลยทุกคนแล้วปลาร้าโคตรนัว คือมันกินได้เรื่อยๆนะทุกคนคือกินแล้วนัวมาก แล้วความกรอบของแคบหมูกรอบๆโรยกระเทียมเจียวมาคือฟิน ทีแรกสั่งมาก็คิดว่าจะกินไม่หมดนะทุกคนเพราะเขาให้เยอะมากแต่ละจานนี่คือแบบท่วม แล้วยังไม่พอนะยังมีสั่งคอหมูย่างมาอีก เราให้มาเยอะชิ้นใหญ่ด้วยทุกคน ทีเด็ดก็คือเมนู signature ของเขาจะเป็นตำแซ่บทีมชาติใส่ถาดมาให้แบบนี้เลยตัวนี้ถาด 350 ในถาดมีทั้งกุ้งหอยตีนไก่แมงกะพรุนนี่คือจัดเต็มมาให้เลย แล้วยังไม่พอนะยังมีไข่เค็มมาให้ด้วยทุกคนมีปลาหมึกมีอะไรโอ้โหเยอะมากดูดิใครอยากมาท้าพิสูจน์ความแซ่บร้านนี้ก็ต้องมาเลยทุกคนจบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะทุกคนไม่ไหวอ่ะน้ำลายไหลว่ะ